ข็งก็ไม่ได้นะ <laughs> ตอนนี้ สุก็เลยคิดว่าไหนๆก็ได้ไหนก็ อย่าให้ลูกค้าเขาลำบากเลย ซื้อเราให้แล้วก็สำเร็จทุกเรื่องดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ คือจบที่คุณสุดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ คุณสุกำลังจะ ถักเสื้อ สีขาวให้ตัวเองหนูหยิบเสื้อเลยค่ะ ไปหาเสื้อสีขาวใส่ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ หยิบมาใหม่จะถักแขนอาชัยแป๊บหนึ่งให้ตัวเองใส่สีขาว ตอนแรก ใส่สีขาวแต่ก็ไม่ได้อยากใส่ขาวดำนะแต่หมายว่าคุณสุไม่มีในราวที่เป็นปื๊ดเยอะๆอ่ะคือคุณสุไม่มีสีขาวไง <laughs> คุณสุก็เลยว่า ถักไอ้นี่เสร็จอันนี้เสร็จแล้วก็ถักให้ตัวเอง เพราะว่าของพี่ชลาผ้าถุงจะมาอีก3 วันนะคะอีก3 วันผ้าถุงตัดนะคะสีผืนกับของเพื่อนด้วยนะคะเดี๋ยวคุณสุก็จะ แพ็คกับเสื้อที่ถักเสร็จนะคะของพี่ชลานี่ สุจะให้เสร็จพร้อมกันที่เพราะว่ามันเหลือแขนข้างเดียวนะคะ <laughs> ดอกไว้เพราะว่ามันสีมืดอะอย่างนี้คือแบบว่า คือเขาต้องการแล้วเขาไม่รออะไรเขาผืนเดียวอย่างเงี้ยคุณสุก็ถักให้เขาเลยใช่ไหมคะคุณสุว่าเวลาเสร็จแล้วสวยนะคุณสุก็ชอบเสร็จเมื่อกี้แห้งแล้วเห็นไหม ตากเมื่อกี้แห้งแล้วนะคะ ของคุณอะไร สมจิตอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เต่าทองยังเหลืออยู่นะคะแล้วก็ ของคนนี้ก็สวยนะ สวยแล้วส่งให้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะจะส่งให้โอเคถ้างั้นเราก็ คุยธรรมะกันหน่อยนึงนะเดี๋ยวเป็นตัวปลอม <laughs> นะ เขาบอกว่า ถ้า คุยกับคุณสุก็ ให้มีธรรมะหน่อยเนาะก็บอกว่า ฝึกจิตให้สงบ แล้วเอาจิตที่สงบไปหาตังค์นะคะตังค์นี่เอาไว้ทีหลังนะเงินเอาไว้ทีหลังแต่เราต้องฝึกตัวเรา ให้มีสติก่อนแล้วเอาสติ ให้สงบนะคะ สติก็คือฝึกอารมณ์เราอารมณ์คืออารมณ์อะไรคะโลภโกรธหลงความโมโหความอะไรเงี้ยเราระงับมันได้พอระงับเราได้แล้ว คือเราสามารถระงับได้ทุกอย่างพอได้แล้วมันสงบแล้วความสงบนั่นแหละค่ะมันจะเกิดปัญญาแล้วเอาปัญญาตรงนั้นอะไปหาเงินนะคะโดยที่ หาเงินเนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้อง โอ้โหบินไปข้ามฟ้าหรือไม่ก็ ออกแรงถ้าเกิดปัญญาแล้วเราสามารถ รู้ว่า จะหาเงินแบบไหนนะคะหาเงินแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ผู้มีปัญญาย่อมเอาตัวเองรอดเสมอนะคะ สุขอลืมน้ำขออนุญาตนะคะ เขาบอกว่า ให้นิ่ง เหมือนน้ำ ที่ไหลติ่ง เราเคยนั่งดูน้ำไหมคะ น้ำเนี่ย เรามองว่าเหมือนเขานิ่ง แต่เขาไหลติ่งอยู่ข้างบนอยู่นะเขา พระศาสดาเราเปรียบเทียบกันนะคะให้ฝึกจิตให้นิ่งเหมือนน้ำ นะคะ พอจิตเรานิ่งแล้ว พอนิ่งแล้วมันจะคิดอะไรออก นะคะ อย่าง เช่นว่า เรา ชอบพูดหรอกว่า หาอะไรก็ไม่ค่อยได้สู้เขาไม่ได้ หาเงินก็ ขาดขาดเขินเขินไม่พอกินเราต้องมองย้อนกลับไปว่า คุณแต่ก่อนคุณ ทำอะไรมาบ้าง คือต้นยังไงเหตุย่อมเป็นงั้น คือมันต้องมีเหตุผล นะคะปลายเหตุถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ให้มาก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ให้มาก่อนเนี่ย รับรองคุณขาดแน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณให้จนล้นแล้วนะคะเขาบอกว่าแม้แต่ฟ้าดินก็กั้นคุณไม่ได้นะถล่มมาหาคุณคนเดียวนะ <laughs> บอกว่าพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วคุณก็ได้อยู่ดีเพราะว่ามันล้นแล้วนะคะอันนี้คือคำกล่าวหลวงพ่อโตเนาะหลวงพ่อโตท่านกล่าวว่าสร้างกุศล จนล้นถ้าล้นแล้วแม้แต่ฟ้าดินก็มิอาจกั้นนะคะอันนี้เป็นคำหลวงพ่อโตเนาะ <laughs> ถ้างั้นเราก็ต้องสร้างกุศลหรือสร้างความดีที่มาเบื้องหน้าความดีไหนมาแล้วก็ทำคือทำเล็กๆน้อยๆสะสมไปเดี๋ยวมันก็ล้นตุ่มเองนะคะแล้วบริวารเราเวลาน้ำล้นตุ่มเนี่ย บริเวณเรามันจะชื้นคือลูกหลานเราก็จะได้รับเองนะคะเนาะก็จะมีความสุขกันทั้งครอบครัวเนาะนะ และกรรมที่จะเกิดเล็กๆน้อยๆก็อย่าสร้างต่อวันนะคะเดี๋ยวมันติดลบนะกรรมในที่นี้ก็คือกรรมทางกาย กายวาจาใจเนาะสามทางเนาะ ก็รักษา คำว่ารักษาคือเราทำยังไงเราก็เอาสติไปควบคุมนะคะเอาสติไปควบคุมในตัวนี้นะคะถ้าโกรธก็ถามตัวเองว่าโกรธทำไม <laughs> โกรธเดี๋ยวก็หัวเราะนะเดี๋ยวเป็นบ้านะไม่ก็ไม่ต้องโกรธเสียเวลาเนาะ ถ้าพูดไม่เพราะก็มันไม่จำเป็นนะคะ นินทาเขาก็มันไม่จำเป็นนะคะไม่ใช่เรื่องของเราเนาะเราก็ดูแค่ จิตใจเรานะคะดูเราเขาบอกว่าดูเราเท่ากับรู้โลก รู้ตัวกับรู้รูปกับนามรูปกับนามก็คือกายกับใจ เท่ากับคุณบรรลุธรรมนะคะเพราะว่าธรรมะพระพุทธเจ้าก็ท่านก็ศึกษาที่กายกับใจนะคะ พอเห็นกายกับใจเห็นธรรมชาติของกายกับใจก็บรรลุธรรมแล้วนะคะถ้าเรารู้อันนี้คือแก่นของการศึกษาธรรมไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนนะคะหานี่แหละค่ะนะคะ หาที่รูปกับนามเราเนี่ยค่ะที่ตัวเรานั่งยิ้มยิ้มนะแต่ถ้าหมอว่า กายเราอย่างกายคุณสุเนี่ย ถ้าเขาจะไปคุณสุก็ปล่อยเขาไปนะคะแต่ก็เสียดายเพราะว่ากายนี้รู้สึกสมองเขาโอเค <laughs> ก็ยังอยากใช้งานอยู่อะไรอย่างนี้นะคะแต่จิตก็คือเรารู้ที่ไปอยู่แล้วเราสะสมอะไรเราจะรู้ที่ไปนะคะถ้าผู้ปฏิบัติหรือว่าผู้ที่พี่ถึงทำแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะไปจุดไหนจุดไหนมันก็สบายใจนะคะจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไรแต่หมายความว่า กายที่คุณสุใช้อยู่เนี่ย ที่สมมุติว่าคุณสุมาลาเนี่ย คือเขาเป็นคนที่มีสมองระดับหนึ่งก็สามารถเลี้ยงบริวารได้หรือว่าสร้างงานอะไรได้เยอะอะไรเงี้ยคุณสุก็ ให้งานพี่น้องก่อนคือปูรากฐานว่าให้พี่ ถักเป็นแล้วก็ ลูกทำงานเป็นแล้วก็คุณสุก็ตั้งงานให้ลูกเพื่อว่าให้เป็นปึกแผ่นเวลาสุไปวันไหนหรือว่าวินาทีไหนอะไรเงี้ยคือมันจะ เขาจะอยู่ได้อะไรเงี้ยก็หายห่วงตรงนี้อันนี้คือทางโลกนะแต่ทางธรรมคุณสุเฉยๆอยู่แล้วนะทางธรรมก็คือคุณสุวางตั้งเกิด <laughs> ตั้งเกิดมานะเพราะว่าเราโตมากับยายนะก็โดนสอนศีล 5 ศีล 8อยู่แล้วเราก็ไม่ค่อยคิดอะไรนะคะคุณสุเรื่องตายเป็นเรื่องเล็กที่สุดนะคะเรื่องกินเขาเป็นเรื่องเล็กแล้ว <laughs> เขาบอกว่าคุณสุว่าจะถามคุณสุว่า ไปกินอะไรคือสุจะไม่คิดเรื่องกินถ้าถึงเวลาก็กินโอ้สุกำหนดกินแบบผู้ปฏิบัติก็คือแค่เคี้ยวแล้วก็กลืน กินเพื่ออยู่แค่นั้นเองนะคะคุณสุจะไม่ ปรุงแต่งรสชาติมากมายนะคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยยินดียินร้ายกับอะไรมากนะคะอยู่แบบสบายๆนะคะอยู่แบบร่มๆแล้วเราก็จะมีชีวิต บั้นปลายที่สงบนะคะโอเคธรรมารักษานะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ